สวัสดีครับ วันนี้ไปเรียนรู้เรื่อง Exponential Equation Exercise หนึ่งจุดสอง นะครับ เป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่องสมการเลขยกกำลังตอนที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ เนื้อหาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีหกนะครับทบทวนคุณสมบัติเลขยกกำลังก่อนครับ เป็นเบสิกพื้นฐานครับ ข้อหนึ่งครับ a กำลัง m คูณ a กำลัง n นะครับ ฐานเหมือนกันคูณกันนะครับ ฐานคือ a เลขชี้กำลังมี m อันนี้เลขชี้กำลังเป็น n นะครับ คูณกันเอาเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะครับ เอาเลขชี้กำลังบวกกัน ข้อสองนะครับ a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n โดยที่ a ห้ามเป็นศูนย์นะครับ ข้อสามครับ เลขยกกำลังซ้อนนะทั้งหมด a กำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n นะครับ ถ้ามันซ้อนกันนี้นะครับ เอาเลขชี้มาคูณกัน ข้อสี่ครับ หนึ่งส่วน a กำลัง n สามารถขึ้นมาเป็น a ยกกำลังลบ n นะครับ โดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์ ข้อห้าถ้า a ฐาน a ฐาน b คูณกันทั้งหมดยกกำลัง n เราแยกได้นะครับ เป็น a กำลัง n คูณ b กำลัง n นะครับ ฐานมีกี่ตัวก็ยกยกกำลังตามตัวนั้นนะครับ ไม่ยากนะครับ ข้อหกครับ ผลหารครับ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n เราแยกได้เป็น a กำลัง n ส่วน b กำลัง n โดยที่ b ไม่ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ ต่อจากนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับกับเรื่องของสมการนะครับ zero product property นะครับ มันเกี่ยวข้องถ้า a คูณ b เท่ากับศูนย์แล้ว a เท่ากับศูนย์หรือ b เท่ากับศูนย์เราตัวนี้มาใช้นะครับ ถ้า a คูณ b เท่ากับศูนย์แล้ว a เท่ากับศูนย์หรือ b เท่ากับศูนย์นั่นเองครับ อีกตัวนึงอีกตัวอย่างหนึ่งครับ one to one property คุณสมบัติหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยตัวนี้นะครับ หมายความว่าถ้าเลขชี้รังนะครับ a กำลัง x เท่ากับ a กำลัง y ฐานเหมือนกันนะมาเท่ากันนะครับ เราเลขชี้รังมาเท่ากันได้ครับ a กำลัง x เท่ากับ ay ก็ต่อเมื่อ x เท่ากับ y ก็ต่อเมื่อ x เท่ากับ y ได้เลยครับ แต่ต้องฐานเหมือนกันก่อนนะครับ โอเคครับ ตรงนี้นะครับเราไปใช้คุณสมบัติของเลขยกกำลังมาช่วยนะครับ ข้อหนึ่งจงหารากคำตอบของสมการสี่คูณสามยกกำลัง สอง x บวกเก้าคูณสองยกกำลัง สอง x เท่ากับสิบสามคูณหกกำลัง x แรกครับจัดให้อยู่รูปสมการนะครับด้านใดด้านครับศูนย์แล้วแยกตัวประกอบครับนี่ครับจัดให้สมการด้านใดครับศูนย์ก่อนแล้วแยกตัวประกอบครูย้ายสิบสามคูณหกมา x มาฝั่งนี้นะครับมาฝั่งซ้ายมือก็จะได้เป็นสี่คูณสามยกกำลัง สอง x ลบสิบสามคูณหกกำลัง x บวกเก้าคูณสองยกกำลัง สอง x หกกำลัง x มันก็เกิดจากอะไรครับสามคูณสองถูกไหมครับสามคูณสองทั้งหมดยกกำลัง x เราแยกได้เป็นอะไรครับสามกำลัง x คูณสองกำลัง x เห็นไหมครับ ตรงนี้ส่วนในตัวนี้สามกำลัง สอง x มันก็คือสามกำลัง x ทั้งหมดยกกำลังสองเห็นครับอันนี้เลขสามนะแต่ตัวนี้นี่นะฮะ คือสอง ยกกำลัง x ทั้งหมด ยกกำลังสอง นี่ครับ นี่ครับเห็นไหม สี่คูณสามกำลัง x อันนี้สามกำลัง x ของคูณคูณคืนครับ สามกำลัง x คูณสามกำลัง x ได้สามกำลังสอง x เห็นไหมแล้วก็มีสี่คูณหนึ่งได้สี่นะครับเหมือนเดิมนี่คือตัวหน้าพจน์หน้า อ่ะพจน์หลังครับ สองกำลัง x คูณสองกำลัง x ได้สองยกกำลังสอง x ถูกไหมครับต่อไปตรงนี้นะตรงหน้านี่นะ ลบเก้าคูณลบหนึ่งตัวนี้คือลบหนึ่งนะฮะตัวนี้เลขหนึ่งนะลบเก้าคูณลบหนึ่งลบจะลบได้บวกได้บวกเก้าเหมือนเดิมถูกไหมฮะต่อพจน์กลาง ลบเก้า คูณหกกำลัง x เลย ใกล้คูณใกล้ ไกลคูณไกล สี่ลบสี่คูณ หกกำลัง x แล้วสองที่รวมกันครับ มันได้เลยครับลบสิบสาม คูณหกกำลัง x นี่คือพจน์กลางถูกไหมครับถูกถูกต้องไหมครับเหมือนกัน จากนั้นต่อไปครับ step สองใช้ zero product property นะครับ ก็จะได้เลยครับ สี่คูณสามกำลัง x ลบเก้าคูณสอง x วงเล็บแรกเท่ากับศูนย์หรือวงเล็บหลักตรงนี้เท่ากับศูนย์ ทันครับอ่าเราแยกคิดทีละตัวครับ สี่คูณสามกำลัง x เท่ากับเก้าคูณสองกำลัง x ด้านซ้ายมือนะหรือด้านทางขวาครับสามกำลัง x เท่ากับสองยกกำลัง x โอเคนะครับได้นะครับตรงนี้ต่อไปครับ ต่อไปนี้ ทันไหมครับ ก็ย้ายสองกำลัง x จากคูณไปเป็นหารตรงนี้ย้ายมาหาร เสร็จแล้วย้ายสี่จากคูณไปเป็นหารตรงนี้ ก็ได้เป็นเก้าส่วนสี่เท่ากับ สามกำลัง x ส่วนสองกำลัง x หรือเขียนใหม่เป็นสามส่วนสองกำลัง x ถัดครับย้ายสอง x มาคูณนี้มาหารนะครับเราย้ายสี่ไปหารตรงนี้นะครับ ส่วนนี้เหมือนเดิมก่อนนะครับโอเคนะครับ มันคือ สามส่วนสอง ยกกำลังสอง ยกสองส่วนนี้สาม x ครับ สอง x เหมือนเดิมก่อน ต่อไปครับ step สามหารากคำตอบของสมการแล้วก็เริ่มครับเพราะฉะนั้น x ตัวนี้เท่ากับสองถูกไหม x เท่ากับสองหรือตัวนี้ทำไมเท่ากับศูนย์ทำไมหรือเท่ากับศูนย์เพราะอะไร ใครตอบศูนย์ ฐานมันไม่เหมือนกันถูกไหมครับฐานไม่เหมือนกันแต่เลขเชื่อมมันเท่ากัน ก็มีกรณีเดียวครับถ้าฐานไม่เท่ากันนะครับและมีค่าเท่ากันได้ต่อเมื่อ x ต้องเป็นศูนย์ครับเพราะว่าสามกำลังศูนย์ เท่ากับสองกำลังศูนย์ สามกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง สองกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งก็สรุปว่า x เท่ากับศูนย์นั่นเองครับกรณีนี้ x เท่ากับศูนย์ โอเคไหมครับ x เท่ากับศูนย์ x เป็นศูนย์ x เป็นสองนั่นเองครับ โอเคครับได้นะครับ ข้อสอง ผลบวกของคำตอบของสมการเนี้ยนะครับให้หาผลบวกคำตอบสมการเขาให้มากี่พจน์ครับหนึ่งพจน์สองพจน์สามพจน์มันมีสี่พจน์นะครับปกติการแยกตัวประกอบเนี่ยที่เราใช้โดยทั่วไปมันจะเป็นสามพจน์ หรือสองพจน์ก็จะมีซ้ำกันอ่าอย่างนี้มีสี่พจน์นะครับสังเกตสองกำลัง x ลบสองคูณสามกำลัง x ลบเก้าคูณสี่กำลัง x บวกสิบแปดเท่ากับศูนย์ อ่าเราสังเกตต้องใช้วิธี ดึงตัวประกอบร่วมหรือการจัดรูปแล้วถ้าดึงตัวประกอบร่วมนะครับเราดูดูดูวิธีคิดครับ step หนึ่งแยกตัวประกอบ โดยใช้หลักการตัวประกอบร่วมอ่าตัวประกอบร่วมก็เริ่มครับ สิบสองเกิดจากสี่คูณสาม นะครับสิบสองเกิดจากสี่คูณสามก็ได้สี่คูณสามทั้งหมดยกกำลัง x อันนี้สองกำลัง x เหมือนเดิมเก้าคูณสี่กำลัง x ในบวกสิบแปด นะครับเห็นไหมครับที่เราเราตรงนี้เราแยกสังเกตนะฮะสาม x สี่ x ถ้าตรงนี้คือสามคูณสี่หรือสี่คูณสามก็ได้ นะครับ อ่ะสังเกตครับอันนี้ อันนี้ได้เป็นสี่กำลัง x คูณสามกำลัง x ถ้ากระจายมาครับ สี่กำลัง x คูณสามกำลัง x นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้คู่นี้มันใช้ด้วยกันได้ ทำไหมครับ เราดึงสามกำลัง x มา มันก็เหลือสี่กำลัง x ลบสอง ส่วนตรงนี้ ถ้าเราดึงเก้ามา แบบนี้ มันคือเก้าคูณสอง นี่ครับกับ เสร็จแล้วคุณจัดครับจัดรูปนะฮะแสงเล็บจัดคู่นี้คู่นี้ ใส่ ตรงนี้ระวังครับจากบวกเปลี่ยนเป็น ลบ ตรงนี้ลบไปนะเราใส่เล็บแล้วนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ส่วนสิบอ่านะต่อไปตัวที่หนึ่งตัวประกอบร่วมได้นี่คือสามกำลัง x เห็นไหมครับ สามกำลัง x ส่วนตัวนี้เก้าเห็นไหมครับเก้า อันนี้สิบแปดคือเก้า เก้า สอง สิบแปดนะครับตรงนี้แยกได้เก้า สอง สิบแปด อ่าแต่ดึงตัวประกอบร่วมได้เลยครับ วงเล็บแรก นี่ครับ อ่าดึงตัวประกอบร่วมได้นี่ครับวงเล็บแรกดึงสามเลขออกมาเหลือสี่กำลัง x ลบสองเห็นไหมครับส่วนที่ดึงเก้าออกมาก็เหลือสี่กำลัง x ลบสอง ทันไหมครับ นะได้ลบสองนะต่อไปตัวที่ซ้ำกันคืออะไรครับซ้ำกันเห็นไหมครับตัวนี้ซ้ำกันนะครับซ้ำกัน ดึงสี่กำลัง x ลบสองออกมานะครับดึงออกมาก็เหลือ สาม x ลบเก้าอ่านี่ครับได้เห็นไหมครับสี่กำลัง x ลบสองดึงออกมาข้างหน้าก็จะเหลือตัวนี้สามกำลัง x ลบเก้าเท่ากับศูนย์ ต่อไปใช้คุณสมบัติที่สองครับ step ที่สอง ใช้คุณสมบัติ zero product property นะครับก็ตัวหน้าเท่ากับศูนย์เหลือตัวหลังเท่ากับศูนย์ก็จะได้เป็น สี่กำลัง x ลบสองเท่ากับศูนย์หรือสามกำลัง x ลบเก้าเท่ากับศูนย์ทางซ้ายก่อนก็เป็นสี่กำลัง x เท่ากับสองทางขวาสามกำลัง x เท่ากับเก้า ทันไหมครับแยกลบเก้าบวกเก้า ก็จะได้ สี่กำลัง x นี่ก็คือสองกำลังสองถูกไหมครับ เปลี่ยนเป็นฐานสองครับ สี่คือสองกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลัง x นี่ครับ มากลายเป็นอะไรครับ สองยกกำลังสอง x เท่ากับสอง ส่วนเก้านี้คือสามกำลังสอง เก้านี่คือสามกำลังสอง โอเคครับ step สามแก้สมการโดยใช้คุณสมบัติของเลขยกกำลังช่วยครับอ่าฐานเหมือนกันเท่ากันเลขชี้กำลังเท่ากันคือ สอง x เท่ากับหนึ่ง หรือ x เท่ากับสอง นะครับ นี่ครับ สอง x เท่ากับหนึ่งด้านซ้ายมือก่อนฮะ สอง x เท่ากับหนึ่ง ด้านขวามือ x เท่ากับสองเลยนะครับพันย้ายสองมาจากคูณหารพัน x ตัวแรกเท่ากับหนึ่งกับสอง หรือ x เท่ากับสองมีสองค่านะครับเสร็จแล้วเอาตอบได้มาบวกกัน สองบวกเศษสองเท่ากับ ห้าส่วนสองหรือ สองจุดห้า เอง ข้อสามครับจงหาผลบวกของรากของสมการคำว่ารากของสมการคือ ค่าของ x นั่นเองในที่นี้สมการนี้คือตัวแปรคือ x ก็หาค่าของ x นะครับเมื่อแทนค่า x ไปแล้วสมการทางซ้ายทางขวาที่เท่ากันนะครับ ค่อยเอาบวกเอารากคำตอบคือเอาค่า x ที่ได้ทั้งหมดที่ที่ได้นะครับมาบวกกันนะครับข้อนี้สังเกตข้อนี้มีกี่พจน์ครับพจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สองพจน์ที่สามพจน์ที่สี่นะครับมีสี่พจน์นะครับ หลักการคือการแยกตัวประกอบครับแต่ว่าคราวนี้มันสี่พจน์นะครับมันไม่มีสังเกตตรงนี้ไม่มีตัวแปรร่วมเลยเพราะนี่ แยกตัวประกอบไม่ได้โดยปกติแยกไม่ได้เราใช้วิธีต้องจัดจัดกลุ่มก่อนจัดกลุ่มของตัวแปรก่อนจัดเท่าที่ได้ครับแล้วค่อยดึงตัวประกอบร่วมนะครับ หลักการนี้ครับหนึ่ง จัดกลุ่ม นะครับดึงตัวประกอบร่วมเราจะเราถึงจะแยกตัวประกอบได้นั่นเองนะครับอ่ะดู step แรกครับ จัดสมการใหม่นะครับอันนี้สังเกตว่านี่ครับไอ้ตรงเนี้ย นี่ครับ ใช้คุณสมบัติเลขยกกำลังครับ แยกออกมาครับเป็นสามยกกำลัง x กำลังสอง คูณ สามยกกำลังสอง x นี่เราแยกมาเลยครับ ส่วนตัวนี้ ก็เป็นสาม ยกกำลัง x กำลังสอง คูณ สามกำลังหนึ่งทันไหมครับ ตัวเก้า ช้าๆก่อนครับก็คือเก้ากำลัง x คูณเก้ากำลังหนึ่ง เห็นไหมครับ ส่วนเก้านี้จะเปลี่ยนเป็นสามกำลังสองหรือไม่เปลี่ยนแล้วแต่เราดูค่อยดูอ่าต้องต้องเปลี่ยนเพราะว่าเพราะในเนี้ยมันมีแต่สาม เก้านี้อาจเป็นสามยกกำลัง สอง x ถูกไหมครับเก้าคือสามกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลัง x ก็ได้กลายเป็นสามยกกำลังสอง x สามยกกำลัง x กำลังสองคูณสามยกกำลังสอง x ที่เราแยกมา ลบสามกำลังหนึ่งกำลังตัวนี้นะครับจะเขียนหนึ่งไม่เขียนก็ได้คูณสามกำลัง x กำลังสองนะครับ ลบอ่าครูเปลี่ยนเก้าเป็นสามยกกำลังสองกันได้ครับเก้าเป็นสามยกกำลังสอง คูณวงเล็บ x บวกหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยกระจายเข้าไปนะครับส่วนยี่สิบเจ็ดก็คือสามกำลังสามจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ได้ตรงนี้นะครับอ่าต่อไปครับ ตรงนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่นี่กระจายแล้วเป็นสามกำลังสองคูณสามกำลังสอง x ก็ตรงกับนี้ถูกไหมครับสามกำลังสอง x คูณเก้ากำลังหนึ่ง เก้าก็คือสามกำลังสองอันเดียวกันนะครับ อ่าต่อไปจัดครับ step ที่สองครับ ดึงตัวประกอบร่วมก่อนดึงตัวประกอบร่วมเราต้องใช้หลักการเลยครับ การจัดกลุ่มก่อนครับจัดกลุ่มคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สองเขาเรียกว่าการใส่วงเล็บให้ระวังเครื่องหมายหน้าวงเล็บนะครับถ้ามีลบอยู่นะครับเราต้องเปลี่ยนตรงข้ามอ่าเริ่มดูครับ วงเล็บแรกตอนนี้บวกครับใส่ไม่เป็นไรครับสามกำลัง x สองคูณสามกำลังสอง x อยู่ด้วยกันอันนี้จำนวนเดียวกันลบตอนนี้ครับสามคูณ คูณสามยกกำลัง x x กำลังสอง สังเกตเขาครูครูเห็นตัวนี้เหมือนกันเห็นไหมครับตัวนี้ซ้ำกัน ครูก็อยู่ด้วยกันจัดกันก็วงเล็บคู่แรก คู่ที่สองตัวนี้ ที่ซ้ำก็คือสามกำลังสองอันที่สามกำลังสามเห็นไหมครับอ่าก็ใส่วงเล็บพอใส่ปั๊บเป็นสามกำลังสองคูณสามกำลังสอง x จากนี้บวกนะครับบวกต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับลบเพราะเมื่อเปิดวงเล็บมาลบเจอลบได้บวกเหมือนเดิม นะครับ โอเคนะตอนนี้เรียกว่าการเปลี่ยนกลุ่มหรือจัดกลุ่มนั่นเองครับนะครับกัน ซ้ำกัน ตอนนี้ครับดึงตัวประกอบร่วมออกมา ส่วนนี้ สามกำลังสอง นี่ครับ สามกำลังสาม ดึงออกมาก็เหลือสามกำลังหนึ่งถูกไหมครับตรงนี้ดึงสามยกกำลัง x กำลังสองออกมาเหลือสามกำลังสอง x ลบสามเห็นไหมครับตรงนี้ในแค่นี้ ส่วนตัวนี้ดึงสามกำลังสองมาก็เหลือสามยกกำลังสอง x ลบสามกำลังหนึ่งหรือหรือสามนั่นเอง โอเคครับต่อไปตัวซ้ำกันอีกครับอันนี้ซ้ำอีกครับ นี่ครับซ้ำที่ซ้ำกันอีกนะครับตัวนี้นี่ฮะซ้ำกัน ตัวนี้เป็นตัวประกอบร่วมได้ครับมันซ้ำกันครับ ดึงตรงนี้ที่ครูระบายสีนี้ออกมา มันก็เหลือครับเหลือสาม x กำลังสองแล้วก็ นี่ครับ ยกกำลังสอง x ลบสามเนี่ยครับที่สามมันดึงออกมาปั๊บก็เหลือสามยกกำลัง x กำลังสอง ลบสามกำลังสองตัวนี้ โอเคนะครับต่อไปก็ใช้สวัสดิ์ต่อไปครับ zero product property นะครับ หน้านะครับศูนย์หรือหลังนะครับศูนย์ก็จะได้เป็น สามยกกำลังสอง x ลบสามเท่ากับศูนย์ตัวนี้ หรือสามยกกำลัง x กำลังสองลบสามกำลังสองเท่ากับศูนย์นะครับ ต่อไปครับก็เป็นสามยกกำลังสอง x เท่ากับสามถูกไหมครับลบเป็นบวกอีกตัวหนึ่งสามยกกำลัง x กำลังสองเท่ากับสามกำลังสอง อ่าต่อไปครับ step สี่หาค่า x ใช้คุณสมบัติเลยครับ ฐานเหมือนกันเท่ากันก็เลขชี้กำลังเท่ากันก็แสดงว่า สอง x เท่ากับหนึ่งหรือ x กำลังสองเท่ากับสอง นี่ครับ พัน x ตัวแรกเท่ากับหนึ่งสองส่วน x ตัวแรกสองคือบวกลบรูทสอง นี่ครับบวกลบรูทสอง เสร็จแล้วเอาคำตอบที่ได้นี้มาบวกกันตัวนี้บวกกันก็หายไปก็เหลือหนึ่ง สองข้อที่ตอบหนึ่ง สองนะครับ นี่ครับข้อสี่ถ้า a b มากกว่าศูนย์และ เจ็ด ยกกำลัง a ลบสามยกกำลัง x นะครับ คูณกับ สามยกกำลัง b ยกกำลัง สอง x เท่ากับยี่สิบเจ็ด โดยที่ b ยกกำลัง x เท่ากับ a จงหาค่า a บวก b อ้าวหลักการคิดมันมีฐานเจ็ด ฐานสามฐานยี่สิบเจ็ด แสดงว่าเราเปลี่ยนฐานครับ นะมีฐานเจ็ดกับฐานสามพูดง่ายว่า แยกเป็นฐานเจ็ดกับฐานสามนะครับแยกกันนะครับเราก็เริ่ม step แรกครับ จัดรูปสมการใหม่เป็นฐานสามมาฐานเจ็ด เราได้เป็น ตัวนี้เหมือนเดิมครับเท่ากับยี่สิบเจ็ดคือสามกำลังสามนะครับอ่าใส่ล่าเห็นไหมสามเนี้ยอันนี้ฐานเจ็ดนี่ฐานสามนะครับย้ายตัวนี้ครับมาหารนะครับก็ได้เป็น เท่ากับสามกำลังสามส่วนสามนะครับยกกำลัง b กำลัง b ยกกำลัง สอง x นะครับอ่านยากนิดนึงมาซ้อนนะฮะ อ่าแล้วขึ้นมาข้างบนครับใช้คุณสมบัติของเลขกำลังขึ้นมาข้างบนก็ได้เป็น เจ็ดทั้งหมดเจ็ดยกกำลังวงเล็บ a ลบสามกำลัง x วงเล็บปิดเท่ากับสาม ยกกำลังสามลบ b ยกกำลัง สอง x นะครับ อ่าสังเกตว่า ฐานไม่เท่ากัน แต่ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากันนะครับเราก็ใช้ step ต่อไปครับ step ที่สองครับ คุณสมบัติเลขยกกำลังนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย มีฐานต่างกันที่ฐานเจ็ดฐานสามและมันเท่ากัน มันก็มีกรณีเดียวคือเลขชี้หลักเนี้ยต้องมีค่าเท่ากับศูนย์ a ลบ สามยก x ต้องเท่ากับศูนย์และอีกตัวหนึ่งสามลบ b ยกกำลัง สอง x ต้องเท่ากับศูนย์ครับนะครับมีกรณีเดียวนะฮะ เราทางเราก็ใช้ได้ก็ตอบว่า a ลบสามยกกำลัง x เท่ากับศูนย์เลขชี้หลักตัวแรกนะเท่ากับศูนย์ และ อันนี้ต้องและนะไม่ใช่หรือต้องและนะครับ สามลบ b ยกกำลังสอง x ต้องเท่ากับศูนย์เช่นกันนะต้องเท่าเท่ากับศูนย์เช่นกัน อ่า step ที่สามครับ แก้สมการ ย้ายนี่มาเป็นบวกเพราะ a เท่ากับสามยกกำลัง x ส่วนนี้สามเท่ากับ b ยกกำลัง สอง x ทำไหมครับ กลับที่โจทย์ครับ โจทย์ให้มา a เท่ากับ b กำลัง x ครูก็แทนเข้าไป นะฮะ ได้เป็น b กำลัง x นี่ฮะแทน a เปลี่ยนเป็น b กำลัง x เท่ากับสามกำลัง x ได้เชียงเท่ากันแสดงว่าเขาเรียกเปรียบเทียบครับ b เท่ากับสาม แสดงว่า b เท่ากับสามได้ค่า b ให้ b เป็นสามต่อไปครับ พิจารณาค่า b จากนี้ครับตัวนี้ b กำลัง สอง x นะครับจัดใหม่เป็น b ยกกำลัง x ทั้งหมดกำลังสองนะครับ b กำลัง x มันคือ a ก็กลายเป็น a กำลังสองเท่ากับสามถูกไหมครับเพราะ a เดียวมีค่ากับบวกลบรูทสามแต่ในเงื่อนไขว่า a มีค่ามากกว่าศูนย์ เพราะ a ไปลบรูทสามตัดทิ้งก็เหลือ a เท่ากับรูทสามค่าบวกค่าเดียว เมื่อได้ค่า a ค่า b แล้วคำตอบที่ได้คือ a บวก b เท่ากับรูทสามบวกสามนั่นเองครับโอเคนะครับได้นะครับ ข้อห้าจงแก้สมการสี่คูณวงเล็บห้ายกกำลัง x กำลังสองบวก สอง x ลบสี่คูณห้า ยกกำลัง x กำลังสองลบสองคูณห้ายกกำลัง สอง x บวกสองเท่ากับศูนย์ หลักการเดิมมันครับข้อนี้มีสี่พจน์นะครับก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมครับต้องจัดกลุ่มครับ จัดกลุ่มแล้วก็ดึงตัวประกอบร่วมหลักการกว้างๆครับแต่ตอนนี้ก่อนก่อนจัดกลุ่มแล้วเรียงแต่งตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับห้ายกกำลัง x กำลังสองบวก สอง x เราแยกได้ครับใช้คุณสมบัติเลขยกกำลังครับ เป็นห้ายกกำลัง x กำลังสองคูณห้ากำลัง สอง x ก่อนนะครับจะได้ง่ายครับแยกก่อน อ่านดู step แรกครับ ใช้คุณสมบัติเลขยกกำลังก็จะได้เป็นนี้ครับ นี่ครับกลายเป็นห้า ยกกำลัง x สองคูณห้ายกกำลัง สอง x ฐานเหมือนกันคูณกันได้เชื่องบวกกัน โอเคครับเสร็จแล้วทอนจำนวนให้มันให้มันต่ำครับอันนี้สี่นะครับมีสี่มีสี่มีสองมีสอง เอาสองหารตลอดก่อนเพื่อให้เลขเราลดลงครับก็จะได้ไปนะครับ สองคูณนะฮะห้ายกกำลัง x กำลังสองคูณห้ากำลัง สอง x อันนี้ก็เหลือสองคูณห้า x ยกกำลังสองอันนี้ก็เหลืออันนี้ก็หายไปก็เหลือห้ายกกำลัง สอง x อันนี้ หายไปก็เหลือหนึ่งว่าสองหารสองได้หนึ่งอันนี้สองหารสองได้หนึ่ง หนึ่งคูณนี้ก็ได้ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับต่อไปเราก็จัดกลุ่มครับ นี่ครับเห็นไหมซ้ำกันไหมครับ อ่าในคู่ที่หนึ่งจัดไว้ ส่วนนี้ก็ใส่วงเล็บอันนี้คู่ที่สอง คู่ที่สองคูณนี้ ซ้ำนะฮะ ดึงตัวประกอบร่วมตัวนี้ออกมาครับดึงออกมา ดึงตัวประกอบร่วมก็ได้เลยครับ สองคูณห้ากำลัง สองคูณห้ายกกำลัง x กำลังสองดึงออกมาครับก็เหลือวงเล็บ ห้ายกกำลังสอง x ตัวนี้ ลบอันนี้ดึงออกหมดก็เหลือหนึ่งนะครับไม่ให้ศูนย์ครับเหลือหนึ่งนะครับเพราะคูณคืนนะครับเพราะคูณคืนค่าจะเหมือนเดิม ต้องเหลือหนึ่งครับส่วนนี้ก็เป็นห้ากำลังสอง x ลบหนึ่งเหมือนเดิมเสร็จแล้วมันซ้ำอีกครับตอนนี้ตัวประกอบร่วมซ้ำดึงตัวประกอบร่วมอีกก็ได้เป็น วงเล็บห้ายกกำลังสอง x ลบหนึ่งดึงออกมาก็เหลือสองคูณห้า ยกกำลัง x กำลังสอง นะครับลบตรงนี้ครับตรงนี้ลบหนึ่งดึงออกมาหมดก็เหลือหนึ่งไม่ให้ศูนย์ครับระวังนะฮะตรงนี้ก็เป็นหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปใช้ step ที่สามครับ zero product property ตัวหน้าเท่ากับศูนย์หรือตัวหลังเท่ากับศูนย์เราก็จะได้เป็น ห้ายกกำลังสอง x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์หรือสองคูณห้า x กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ อ่าต่อไปครับ ห้ายกกำลังสอง x เท่ากับหนึ่ง หรือ สองคูณห้ายกกำลัง x กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ต่อไปเปลี่ยนหนึ่งครับเป็นห้ากำลังศูนย์โดยใช้อะไรครับ การแก้สมการในคุณเลขกำลัง หนึ่งก็คือห้ากำลังศูนย์นะครับทำเพื่อให้ฐานเหมือนกันนะครับ ก็กลายเป็น ห้ายกกำลังสอง x เท่ากับห้ากำลังศูนย์ เมื่อฐานเท่ากันเลขชี้นำเท่ากันแสดงว่า สอง x เท่ากับศูนย์ พัน x มีค่ากับศูนย์ x ตัวแรกเป็นศูนย์ต่อด้วยสองหรือตัวนี้ครับ เท่ากับหนึ่งย้ายสองไปหารก็กลายเป็น ห้ายกกำลัง x กำลังสองเท่ากับ ศูนย์จุดห้า แต่คราวนี้คำตอบไม่จริงเพราะเนื่องจากว่า x กำลังสองเนี่ย ยังไงก็ได้ค่าบวกอย่างต่ำก็คือศูนย์ถูกไหมครับคำตอบก็คือศูนย์ ถ้าพอเป็นศูนย์ปั๊บห้าลงศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สอง สองเท่ากับหนึ่งก็ผิดครับ ฉะนั้นไม่มีทางครับ x ยิ่งมากเท่าไหร่นะไปเรื่อยๆนะครับ ห้ายกกำลังเพราะฐานห้ายกกำลังไงมันก็ต้องมากกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับเพราะฉะนั้นคราวนี้คำตอบกรณีนี้ไม่มีนะครับก็สรุปว่า x เท่ากับศูนย์เป็นคำตอบสุดท้ายครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ